ครับผม มีคุณแม่ท่านหนึ่ง ข้อยสิเฮาเพิ่นก็ผ่านเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ปัดไปไวๆ พุ้นล่ะ อาบน้ำแล้วก็เหนียวเนาะพี่น้องจ๋า ถามผมได้นะ ครับผม มีคุณแม่ท่านหนึ่ง ข้อยสิตัวตน นี่คือตัวจริงเสียงจริงของยายทองศรี เพื่อว่าผู้เพิ่นมา เพื่อนบางตัวตนคือช่องนี้เป็นช่องของตัวเอง ประสบการณ์ชีวิตมีบ้างเล็กน้อย อธิบายไปก็ยาก อธิบาย เมื่อวานนี้ก็ขึ้น เริ่มต้นขึ้นไลฟ์ เพิ่นบอกว่าให้ไลฟ์หน่อย การเชื่อมเตือนภาษาอังกฤษเขาเจ้าก็งงๆ เศร้าๆ ไปสะกดชื่อเขาเจ้า คนก็สิหัวขวัญเนาะ จั่งคุณนั่นสมานจั่งซี้ก็ไปเป็นคุณสามารถจั่งซี้นะ ภาษาอังกฤษเนาะ ต่อช้าก็ช่างเนาะ ขอขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ จะได้ร้องเพลงรอ เปิดตำราการร้องเพลงอีกครั้งเนาะ อันน่ะ ขอขอบคุณคุณยงยุทธหลายๆ เอาคุณแม่พิสมัยลงแต่หึง อันนี้คงไม่ดึกเกินไปแม่นบ่ แต่ไหนแต่ไรยายทองศรีก็บ่ค่อยมีผู้แวะเข้ามาปานใดเด้ ได้แต่คำขอบคุณ <laughs> โอ้ เครื่องนี้มันเป็นหยังมันจั่งบ่เด้งขึ้นคือเก่า ไม่มีการไลฟ์สดในเครื่องนี้ก็เลยบ่ได้เว้านาน บ่ได้เว้าโดน บ่ได้เว้ามาแล้ว 8 นาทีแล้วพี่น้องจ๋า ถ้าหากเพิ่นบ่ทักทายมาก็สิได้ลงไลฟ์ เปิดค่าของช่องสัก 5 นาที 10 นาทีประมาณนี้ พอได้ให้เพื่อนๆ คำว่า คำว่าไม่ลบตลอดแกงน่ะนะ คำว่าไลค์น่ะนะ นี่ไม่มีเลย หาจั่งใดก็บ่เห็น แตะไปก็สิบ่เห็นกัน คือเก่า อ๋อ <laughs> ไม่เชื่อคนอื่น ผมอยากเจอด้วยตัวเอง <laughs> ตอนนั้นขั้นตอนนั้นเป็นขั้นตอนขั้นตอนไปแม่นบ่ ก็เลยได้ฮู้จัก คันบ่ฮู้จักก็คือโทรถามเพื่อน ประมาณนี้ล่ะ ดีใจ เนี่ย คุณยงยุทธเพิ่นผ่านเบิดซุแนว โฆษณาคุณยงยุทธนี่สิเข้าเบิดทุก ทั้งคลิปยาวทั้งคลิปสั้น เว้าเป็นประจำตั้งแต่กี้เนาะ ตั้งกี้แต่ก่อนน่ะ เว้าไปแบบไม่มีความรู้แม่นบ่ แต่ว่าตอนนี้มีประสบการณ์เล็กน้อย เนื้อหาต้องน่าสนใจจริงๆ เขาถึงจะรับชมเรา เขาถึงจะไม่ปัดคลิปเราทิ้ง เพิ่นว่า คำว่า คำว่าไม่ลบตลอด คนลบแล้ว การไปลบนะ ก็ปิ้งขึ้นมาบอกเลย คันเฮาลบไปแล้ว อันใดผิดกฎ อันใดเฮาละเมิด ประมาณนี้ล่ะ คุณแม่ๆ ทุกๆ ท่านส่งรูปมาให้ล้วน ก็จะประมาณนี้เนาะ เพิ่นบอกว่าเว้าไปเลย บ้าๆ บอๆ ไปนำกล้อง เพิ่นว่าเว้าไปเลย เจ้าเล็กน้อยประสบการณ์ตัวเองว่าเถาะ ประสบการณ์ของตัวเอง อธิบายได้แน่ก็จะเปิดค่าการมองเห็นให้ตัวเอง หาบางเทื่อ บางที AI เพิ่นดันเนาะพี่น้องเนาะ เปิดตำราการร้องเพลงอีกทีหนึ่ง อยู่ไสเนาะ หม่องสิร้อง ลืมไปหมดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เตือนภาษาอังกฤษเขาเจ้าก็งมๆ ซ่าวๆ ไปสะกดชื่อเขาเจ้า คนก็สิหัวขวัญเนาะ จั่งคุณนั่นสมานจั่งซี้ก็ไปเป็นคุณสามารถจั่งซี้นะ ภาษาอังกฤษเนาะ ประมาณนี้ล่ะ คุณแม่ๆ ทุกๆ ท่านส่งรูปมาให้ล้วน ข้อยหาบ่เห็นแหม หาอีกเครื่องหนึ่งบ่เห็น ตอนนี้ผมมีความรู้เยอะแล้วครับ แม่น บ๊ายบาย ลบแล้ว การไปลบนะ ก็ปิ้งขึ้นมาบอกเลย คันเฮาลบไปแล้ว อันใดผิดกฎ อันใดเฮาละเมิด เอาเครื่องนี้ล่ะมาถามเพิ่น จั่งซี้ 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 นั่นล่ะ แต่ว่าข้อยก็บ่สามารถสิอธิบายได้คือเก่า <laughs> เป็นค่ะเนาะ เปิดตำราการร้องเพลงอีกทีหนึ่ง อยู่ไสเนาะ หม่องสิร้อง ลืมไปหมดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ไปกับอธิบายตัว <laughs> AI นี่ล่ะ <laughs> เพิ่นบ่ทักทายมาก็สิได้ลงไลฟ์ เปิดค่าของช่อง จัก 5 นาที 10 นาทีประมาณนี้ พอได้ให้เพื่อนๆ เจ้าหั่น เจ้ามานั่งนำโดนนะ คุณยงยุทธ เจ้าเปิดตาไว้ หรือว่าเจ้าบ่คอมเมนต์หยังก็ซ่าง เจ้าสิเมื่อยได้ 33 ได้ฟัง มันบ่มีผู้ใดกินแหม มาเอาในเด้อ มื้ออื่นเช้า <laughs> ประมาณนี้ล่ะ เอ้ย บ่ปัง เต้นเยาะๆ แยะๆ เนี่ยก็ย้านลูกย้านหลานว่าให้อายจั่งซี้นะ คุณยงยุทธ เมื่อยแล้วเด้อ เว้าได้เป็นชั่วโมงเลยมื้อวาน วันเสาร์เนาะ มื้อนี้ก็เลยแล้ว สิขอลาลงส่ำนี้เด้ ให้เจ้าพักผ่อน ข้อยฮู้อยู่ว่าเจ้าทำงานหนัก คุณแม่พิสมัยจ๋า <laughs> เพราะว่าเจ้าเป็นผู้ที่ผ่านคลิปเรียวแล้ว ปรมาจารย์แล้วเจ้าน่ะ คุณยงยุทธ เจ้าเก่งคัก เจ้าเต้นได้ <laughs> ก็เบิ่งนาฬิกาอยู่ เปิดค่าของช่อง เพิ่นว่า ตัวตน นี่คือตัวจริงเสียงจริงของยายทองศรี เพื่อว่าผู้เพิ่นมาแล้ว สิขอลาลงส่ำนี้เด้ ให้เจ้าพักผ่อน ข้อยฮู้อยู่ว่าเจ้าทำงานหนัก คุณแม่พิสมัยจ๋า <laughs> รับชมย้อนหลังก็พอได้จ๋าจิโจ่ยนำอยู่แม่นบ่ <laughs> เพิ่นฟังออกบ่ล่ะ AI คำว่าจ๋าจิโจ่ยเป็น เพื่อนจ๋า ก็เหมือนเดิมหั้นแหละ งมๆ เศร้าๆ เหมือนเดิมตลอดแม่นบ่ คลิปเฮาก็บ่ได้ปังดอก ยอดเฮาก็ขึ้นนิดเดียวคือว่าหั่นล่ะ บ่มากมาย คำพูดคำเว้าคำจา เพิ่นละจับเฮาแท้เด้ เพิ่นจับผิดได้ดี สวัสดีค่ะ คุณแม่พิสมัย วงศ์ชนะ ได้แต่คำขอบคุณ ได้แต่คำขอบคุณ ตลอดแม่นบ่ คลิปเฮาก็บ่ได้ปังดอก ยอดเฮาก็ขึ้นนิดเดียวคือว่าหั่นล่ะ บ่มากมาย คำว่าไลฟ์สดไม่รู้อยู่ตรงไหนอะนะ หน้าไปเก็บเห็ด ถ้าหากมีแนวรีวิวก็รีวิวส่ำนี้ว่าซั่นเถาะ ช้ามาก คลิปบ้านๆ นี่ช้ามาก ยอดเซ็นนั่น ต้องเพิ่มเน็ตอีกครับ เออ แม่นอยู่ เครื่องนี้ก็ค่อนข้างตัวตน นี่คือตัวจริงเสียงจริงของยายทองศรี เพื่อว่าผู้เพิ่นมาถามโดยตรงของตัวเอง ถามแล้วข้อยก็บ่จำ สมองน้อยแล้วเดี๋ยวนี้ ข้อยบ่จื่อหยังเลย นั่น ข้อยว่าสิหาไลฟ์สดตัวนี้บ่เห็นเลย ซุเที่ยวมันจะขึ้นเด้ ขึ้นพอได้คั่นกันแม่นบ่ มันจะขึ้นคำว่าสีแดง เอาเด้อคุณแม่พิสมัย ผู้เจ้าอยู่ใกล้ คุณแม่พิสมัยอยู่นำกัน วันนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปเลยครับ อ๋อ เป็นหยังจั่งบ่ลง น้อย ความรู้ประสบการณ์แก่ตัวเอง ก็เคยหลงทางมาเนาะ ยังไม่ผ่าน เพิ่นกินไอติมซื่อๆ เพิ่นก็ได้ตั้งค่า เพราะว่ามื้อหนึ่งๆ เพิ่นส่งบ่น้อยคลิปนะ คลิปเรียวประมาณว่าเพิ่นส่งมื้อละหกคลิป เจ็ดแปดคลิป เพิ่นเฮ็ด ปีกายที่ผ่านมาไลฟ์สดกันสนั่นหวั่นไหวเนาะ ปีนี้บ่ค่อยไลฟ์ เพิ่งจะขึ้นไลฟ์นี่แหละ มื้อวานกับมื้อนี้ ความรู้ก็แค่หางอึ่ง มีต่อช้าก็ช่างเนาะ ขอขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ จะได้ร้องเพลงรอ เปิดตำราการร้องเพลงอีกครั้งเนาะ ตัวตน นี่คือตัวจริงเสียงจริงของยายทองศรี เพื่อว่าผู้เพิ่นมา เพิ่นบอกอยู่ เว้าแบบนำกล้องนั่นแหม เว้านำกระจกนั่นแหม ว่าซั่น ขึ้นมาไลฟ์ยืนยันตัวตน เพิ่นว่า สาระดีๆ ก็พูดมา เพิ่นบอกว่าสตอรี่ก็เห็นแล้ว มื้อวานนี้ได้ไลฟ์เนาะค่ะเนาะ จนว่าหลงทางค่ะ เอาเครื่องนี้ล่ะมาถามเพิ่น จั่งซี้ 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 นั่นล่ะ แต่ว่าข้อยก็บ่สามารถสิอธิบาย